สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสถานะการเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปททั้ง ห้าสิบแปด แห่งในจังหวัดลำพูนกันนะคะสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลทั้งหมดมาจากรายงานการเงินรวม และก็บทวิเคราะห์ของสำนักงานคลังจังหวัดลำพูนเลยค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าอปทลำพูนเนี่ยเขาบริหารเงินกันยังไง รายได้มาจากไหนใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง แล้วภาพรวมการเงินเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มกันที่ภาพรวมฐานะการเงินต่อเลยนะคะ สินทรัพย์ส่วนใหญ่ของอปทลำพูนนี้คืออะไรคะ
ครับ สินทรัพย์ก้อนใหญ่ที่สุดเลยนะ ก็คือสินทรัพย์โครงสร้างพื้นฐานครับ กินสัดส่วนไปตั้ง สามสิบจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ของสินทรัพย์ทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่ก็มาจากการลงทุนพวกก่อสร้างถนน ระบบประปาอะไรพวกนี้แหละครับ ซึ่งก็ใช้เงินจากหลายทางนะ ทั้งงบตัวเอง เงินอุดหนุน เงินกู้ หรือบางทีก็เงินบริจาค มันก็สะท้อนชัดเจนนะครับว่าออกบทลำพูนเขาเน้นลงทุนในสิ่งที่จับต้องได้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนในพื้นที่นะครับ
อ๋อ ค่ะ เน้นโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลักเลย แล้วเอ่อสถานะหนี้สินล่ะคะ พอลงทุนเยอะแบบนี้น่ากังวลไหม
โห ไม่น่ากังวลเลยครับ คือสินทรัพย์สุทธิหรือส่วนทุนนี่สูงมากนะครับ สูงถึง เก้าสิบห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ของสินทรัพย์รวม ตัวเลขนี้มันบอกว่าฐานะการเงินเขาแข็งแกร่งมาก ความสามารถในการชำระหนี้ดีเยี่ยมเลย ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สินทรัพย์รวมปี หกเจ็ด เนี่ย เกือบเกือบหมื่นล้านบาทนะ เก้าจุดห้าหก พันล้าน แต่ว่ามีหนี้สินรวมแค่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ด ล้านบาทเท่านั้นเอง
โห ต่างกันเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ถือว่าบริหารจัดการได้ดีมากๆ เหมือนสร้างบ้านหลังใหญ่ได้โดยแทบต้องกู้เลยก็ว่าได้
ฟังดูดีมากๆค่ะ แล้วถ้ามาดูฝั่งผลการดำเนินงานบ้างล่ะคะ รายได้หลักๆ นี่มาจากไหนคะ ยังต้องพึ่งเงินจากส่วนกลางเยอะอยู่ไหม
ใช่ครับ หลักๆ ก็ยังมาจากเงินอุดหนุนจากรัฐบาลนั่นแหละครับ สัดส่วนอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์แม้จะลดลงจากปีก่อนนิดหน่อยนะ ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังเป็นก้อนใหญ่สุดอยู่ดี
อืม แล้วมีรายได้จากทางอื่นอีกไหมคะ
มีครับ รองลงมาก็เป็นรายได้ภาษีจัดสรร อันนี้เพิ่มขึ้นนะ เป็น สี่สิบจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็รายได้ที่อปทจัดเก็บเอง อันนี้ก็ขยับขึ้นมาเหมือนกัน เป็น หกจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คือจุดนี้น่าสนใจนะครับ สัดส่วนเงินอุดหนุนที่ยังสูงอยู่เนี่ย แม้จะเป็นเรื่องปกติของอปทหลาย ๆ ที่นะ แต่มันก็ตอกย้ำความท้าทายเรื่องการพึ่งพาตัวเองทางการคลัง ว่าจะทำยังไงให้อปทหารายได้เองได้มากขึ้น ก็มีข้อเสนอแนะเหมือนกันครับว่า ควรจะส่งเสริมให้อปทพัฒนาศักยภาพการเก็บรายได้ตัวเองให้มากขึ้น เช่นพวกภาษี ค่าธรรมเนียมต่างๆ
เข้าใจค่ะ แล้วฝั่งค่าใช้จ่ายล่ะคะ เงินส่วนใหญ่ใช้ไปกับอะไรมากที่สุด
ค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่สุดเลยก็คือค่าใช้จ่ายบุคลากรครับ คิดเป็น ยี่สิบเก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวม
อ๋อ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะคะเพราะอปทก็จ้างงานคนในพื้นที่เยอะ
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกตัวที่น่าสนใจคือค่าใช้จ่ายเงินรางวัลประจำปี อันนี้เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็อาจจะสะท้อนว่า เออ การบริหารจัดการเขาอาจจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นไปได้ โดยรวมแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
อืม เพิ่มขึ้นพอสมควรเลย แล้วมีรายการไหนที่แบบเปลี่ยนแปลงเยอะๆ แบบเห็นได้ชัดเจนมากๆ เมื่อเทียบกับปีก่อนไหมคะ
มีครับ มีหลายตัวเลยที่เพิ่มเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าดูฝั่งรายได้ที่เพิ่มขึ้นเด่นๆนะ ก็จะมีรายได้จากการอุดหนุนอื่นและบริจาค อันนี้เพิ่มพรวดเลย แปดสิบหกจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่มาจากการรับบริจาคสินทรัพย์
โห เยอะมาก
ใช่ครับ แล้วก็มีรายได้จากกิจการเฉพาะกาล อันนี้ก็เพิ่ม สี่สิบเก้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์หลักๆ ก็เพราะการรับโอนรพสตมาดูแลนี่แหละครับ
อ๋อ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ครับ ทำให้มีรายได้จากส่วนนี้เพิ่มขึ้น แล้วก็มีรายได้อื่นๆ อีกที่เพิ่ม สามสิบจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์มาจากพวกดอกเบี้ยเงินฝากกำไรสถานธนานุบาลอะไรพวกนั้น
ค่ะ แล้วฝั่งค่าใช้จ่ายล่ะคะ มีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง
ฝั่งค่าใช้จ่ายที่พุ่งขึ้นชัดๆ เลยคือ ต้นทุนขายสินค้าและบริการครับ เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เกี่ยวเนื่องกับการรับโอนรพสตเหมือนกันทำให้มีค่าใช้จ่ายพวกยา เวชภัณฑ์เพิ่มขึ้นเยอะ
อืม เข้าใจได้ค่ะ
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอื่นๆ เพิ่ม สามสิบแปดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์อันนี้มาจากหลายอย่างรวมกัน ทั้งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม การจำหน่ายสินทรัพย์ออกไป แต่ก็มีตัวที่ลดลงนะ คือค่าบำเหน็จบำนาญลดลง ยี่สิบสองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์เพราะปีนี้คนเกษียณน้อยลงนะครับ
สรุปแล้วพอหักลบกลบหนี้รายรับรายจ่าย ภาพรวมผลการดำเนินงานในปี หกเจ็ด เทียบกับปีก่อนเป็นยังไงคะ
ภาพรวมคือรายได้รวมปี หกเจ็ด เนี่ยเพิ่มขึ้น สองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเพิ่มนะครับ แต่ว่าแต่ค่าใช้จ่ายรวมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะกว่า คือเพิ่ม เจ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์
อ้าว มันก็
ใช่ครับ ผลก็คือรายได้ที่สูงกว่าค่าใช้จ่ายสุทธิหรือกำไรสุทธิเนี่ยมันลดลงจากปีก่อนพอสมควรเลย จากปี หกหก ที่เคยได้ หกร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท พอมาปี หกเจ็ด เหลือ สี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท
ลดไปเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ค่าใช้จ่ายมันพุ่งขึ้น ก็ดูเหมือนจะเป็นภาระงานใหม่จากการรับโอนรพสตเข้ามาดูแลนี่แหละครับ
สรุปได้ว่าอปทลำพูนนี่เน้นลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ฐานะการเงินโดยรวมก็ยังถือว่ามั่นคงหนี้สินต่ำ แต่รายได้หลักก็ยังพึ่งเงินอุดหนุนจากรัฐบาลอยู่ แม้จะพยายามหารายได้เองเพิ่มขึ้น ส่วนค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องบุคลากร แล้วก็การรับโอนรพสตก็ส่งผลกระทบต่อตัวเลขรายรับรายจ่ายชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ครับ ถ้ามองในภาพรวมแล้วเนี่ย แม้ว่าฐานะการเงินปัจจุบันจะดูดีนะ ดูมั่นคง แต่การที่ยังต้องพึ่งพิงเงินอุดหนุนในสัดส่วนที่สูงแบบนี้ ก็ยังเป็นความท้าทายสำคัญของการกระจายอำนาจทางการคลังอยู่ดีนะครับ คำถามใหญ่ๆเลยก็คือ เราจะส่งเสริมศักยภาพให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถยืนได้ด้วยขาตัวเอง หารายได้เองได้มากขึ้นจริง ๆ ได้ยังไง เพื่อให้เขายั่งยืนแล้วก็ตอบสนองความต้องการของประชาชนในระยะยาวได้ดีขึ้นนะครับ
เป็นประเด็นที่ต้องขบคิดกันต่อจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะเมื่อมองไปข้างหน้า กับภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากภารกิจใหม่ ๆ อย่างการดูแลรพสตที่เพิ่งรับโอนมา คำถามทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ก็คืออปทเหล่านี้อาจจะต้องปรับกลยุทธ์การวางแผนการเงิน หรือการหารายได้ในอนาคตยังไงบ้าง เพื่อให้ยังสามารถรักษาคุณภาพบริการสาธารณะต่างๆ ให้ดีเหมือนเดิม หรือดีขึ้นได้ โดยที่ไม่ต้องกลับไปพึ่งพิงงบประมาณจากส่วนกลางมากขึ้นเรื่อยๆ ก็น่าติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับเรื่องนี้